เรียนรู้แบบไหนที่ใช่คุณ ครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมวิทย์ WIT Podcast คุณผู้ฟังครับคุณผู้ฟังเคยสงสัยหรือเปล่าครับว่า คนที่เรารู้จักเนี่ยบางคนอ่านหนังสือเร็วมาก อ่านแล้วเข้าใจได้เร็วมาก และในขณะที่อีกคนอ่านเท่าไหร่ก็ไม่จบสักที แต่พอไปฟังคนอธิบายเกี่ยวกับหนังสือเล่มนั้นแป๊บเดียว ก็เข้าใจได้ทันที ราวกับว่าอ่านหนังสือนั้นจบทั้งเล่มแล้ว และในขณะเดียวกัน บางคนก็ต้องลงมือทำตามหนังสือเลย แล้วก็ถึงจะเข้าใจในบทเรียนนั้น เหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะทุกคนมีช่องทางในการเรียนรู้ได้ดีแตกต่างกัน การสแกนลายนิ้วมือเป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้เรารู้ช่องทางการเรียน ว่าเราเรียนรู้ได้ดีที่สุดคือช่องทางไหน และใช้ช่องทางนั้นให้เป็นประโยชน์ ก็จะทำให้เราเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วและประสบ ความสำเร็จได้เร็ว รูปแบบการเรียนรู้ที่ผมได้ ถ่ายทอดหรือแนะนำให้ ท่านผู้ฟัง ได้รับทราบก็ จาก EP ก่อนหน้านี้นะครับซึ่งเรา เรียกรูปแบบการเรียนรู้ ทั้ง3แบบว่า เป็นรูปแบบการเรียนรู้แบบ VAK ซึ่งแสดงให้เห็นว่าคนส่วนใหญ่มีวิธีการเรียนรู้1ใน3รูปแบบ ซึ่งนั่นก็คือการมองเห็น การฟังและ การเคลื่อนไหวร่างกาย คนบางคนอาจมีรูปแบบการเรียนรู้เพียงรูปแบบเดียว แต่ในขณะที่บางคนมีรูปแบบการเรียนรู้2แบบผสมกัน บางครั้ง อาจมีการผสมถึง3รูปแบบด้วยกัน โดยรูปแบบการเรียนรู้ จะเป็นอย่างไรก็ได้ นะครับ จะไม่มีถูกผิด เมื่อ EP ที่แล้วผมได้พูดถึง วิธีการเพิ่มประสิทธิภาพ ในการเรียนรู้ได้ดีจากการ มองเห็น นะครับวันนี้ มีเรื่องที่จะมาแลกเปลี่ยนแบ่งปันพูดคุยกันอยู่2เรื่องด้วยกันก็คือ จะทำยังไงถึงจะทำให้เรา เรียนรู้ได้ดีจากการฟัง และ จะทำอย่างไรให้ เรามีวิธีการเรียนรู้ได้ดีจากการเคลื่อนไหวให้มีประสิทธิภาพ ก็มาเริ่มกันได้เลยนะครับ วิธีการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านการฟัง วิธีการเรียนรู้ผ่านการฟังเนี่ยนะครับจากงานวิจัยนะครับพบว่า ผู้ที่เรียนรู้ ได้ดีทางช่องทางนี้เนี่ยจะคิดเป็น 30% ของประชากรทั้งหมดนะครับ ผู้ที่เรียนรู้ประเภทนี้ชอบที่จะฟังและประมวลผลข้อมูลออกมาดังๆการได้ยินคำและเสียงต่างๆจะทำให้บุคคลเหล่านี้เก็บข้อมูลได้ สามารถจดจำคำสั่งที่ได้ยินเนื้อเพลงหรือ รายละเอียดการสนทนาทางโทรศัพท์ได้ดี มักจะมีแนวโน้มได้ยินคนที่เรียนรู้ได้ดีผ่านการฟังพูดแบบนี้นะครับ ไหนแสดงให้ดูหน่อย หรือ ถ้าเป็นเช่นนั้นเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันดีๆนะ แล้วก็ลักษณะอีกแบบหนึ่งที่เขาจะ ทำได้ดีก็คือเขาจะจดจำชื่อคนได้ดีกว่าหน้าคน ผู้ที่เรียนรู้นะครับผ่านช่องทางการเรียนรู้ ทางการฟังเนี่ย จะแบ่งออกเป็น2แบบนะครับที่เราเรียกว่า oral sound กับ verbal language นะครับก็คือการเรียนรู้ผ่านเสียงพูด แล้วก็การเรียนรู้ผ่านเสียงอื่นๆเช่นเสียงดนตรี เขามักจะชอบคุยกับตัวเองบ่อยๆ แล้วก็อาจจะมีการขยับริมฝีปากและอ่านออกเสียงด้วย และมักจะเรียนรู้ได้ดีเมื่อได้พูดคุยกับเพื่อน หรือพูดใส่ ที่อัดเทป นะครับแล้วก็ นำกลับมาฟังดูว่าได้พูดอะไรไปบ้าง เขาสามารถทำงานใหม่ๆได้หลังจากที่ได้ฟังผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำแล้ว มักจะคิดออกมาเป็นเสียง แล้วก็เมื่ออ่านหนังสือชอบนะครับก็จะฟัง ให้เป็นการสนทนา แล้วก็ที่สำคัญแล้วก็ที่ดูแล้ว พิเศษมากก็คือ ก็จะมักจำเนื้อร้องของเพลงที่ตนได้ยินได้ทุกคำนะครับ โดยสรุปนะครับผมขอสรุปลักษณะส่วนใหญ่ของคนกลุ่มนี้นะครับ 1. เขาจะใช้ภาษาได้ดี 2. เขาจะชอบพูดกับตัวเอง 3. ชอบฟังเสียงของตัวเองแล้วก็บางครั้งเนี่ยก็จะอ่านออกเสียงดังๆ 4. ชอบพูดทวนซ้ำๆในบางครั้งนะครับ 5. ชอบฟังเพลงฟังเสียงดนตรี 6. เลียนแบบน้ำเสียงสูงต่ำได้ดี 7. ชอบที่จะปรึกษาหารือกับผู้อื่น แล้วก็เรียนรู้ได้ดีจากเรื่องเล่า 8. มักจะจดจำเรื่องราวเรื่องเล่าต่างๆให้เป็น ความต่อเนื่องเป็นขั้นตอนเป็นกระบวนการ แล้วก็ 9 จะถูกเบี่ยงเบนความสนใจได้ง่าย นะครับโดยเฉพาะจากเสียงรบกวน ทีนี้มาดูกลยุทธ์สำหรับผู้เรียนรู้ผ่านการฟังให้มีประสิทธิภาพนะครับ 1. แนะนำว่าให้เรียนหนังสือเป็นกลุ่มแล้วก็ให้พูดคุยกันเกี่ยวกับสิ่งที่ กำลังเรียนกันอยู่ 2. ให้หาบัดดี้ช่วยเรียน ทำงานช่วยกัน นะครับเพื่อทบทวนหนังสือสำหรับไปสอบ นะครับแล้วก็เพื่อแลกเปลี่ยน ความรู้แลกเปลี่ยนข้อมูลกัน 3. เมื่อเรียนตามลำพังนะครับแนะนำให้พูดออกมาดังๆเพื่อจะช่วยให้ตัวเองจำได้ดีขึ้น ให้อ่านออกเสียง โน้ตแล้วก็บทสรุป 4. ใช้คลิปเพื่อช่วยจำ 5. อัดเสียงด้วยตัวเอง โดยอัดประเด็นหลักจากโน้ตย่อและชี้สรุป หลังจากนั้นก็เปิดให้ตัวเองฟังบ่อยๆแนะนำว่า ให้ฟังตอนช่วงก่อนนอนนะครับ 6. ขณะเดิน จ็อกกิ้งหรือขณะเดินทาง นะครับเมื่อต้องการทบทวนหนังสือเพื่อเตรียมสอบหรือเตรียมไปนำเสนอนะครับก็ให้ฟังเสียงที่อัดไว้ นะครับขณะที่ กำลังเดินจ็อกกิ้งหรือเดินทางนะครับ 7. อธิบายว่าตนเองได้เรียนอะไรมาบ้างให้ผู้อื่นฟังเช่นเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังว่า วันนี้เรียนอะไรมาบ้าง แล้วก็8นะครับเล่นเพลงเพื่อความผ่อนคลายเบาๆนะครับก็จะเป็นการทบทวนบทเรียนแล้วก็จะทำให้จำได้ดีนะครับ ก็เปิดเพลงเบาๆแล้วก็ทบทวนไปด้วย กลยุทธ์สำหรับผู้สอนนะครับก็ ให้ข้อมูลด้วยเสียงเมื่อสามารถทำได้นะครับ เช่นทำให้มีการฟังเป็นส่วนหนึ่งของการสอนแล้วก็ ทำให้ ผู้เรียนสนใจที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็คือมีสื่อประเภทให้เขาเรียนรู้ จากการฟังไปด้วยนะครับในขณะที่สอน ทีนี้มาดูนะครับวิธีการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านการเคลื่อนไหวหรือ Kinesthetic กันนะครับ Kinesthetic หรือการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำ เป็นการเรียนรู้ผ่านการเคลื่อนไหวทางร่างกาย นะครับจะมีความถนัดในการเรียนรู้จากประสบการณ์ผ่านทางร่างกาย เช่น การสัมผัส ความรู้สึกทางกาย และประสบการณ์ลงมือจริง ชอบที่จะเรียนรู้ผ่านการเคลื่อนไหวและสามารถทำงานใหม่ๆ ได้ด้วยการเริ่มลงมือทำเอง แล้วก็ใช้วิธีการลองผิดลองถูกในขณะเรียนรู้ไปด้วย ชอบที่จะทำการทดลองโดยไม่รอฟังคำสั่งก่อนนะครับ ผู้ที่เรียนรู้ประเภทนี้ นะครับ มักที่จะชอบที่จะเรียนรู้ สิ่งใหม่ๆผ่านการสัมผัสทางกาย แล้วก็การลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง อันนี้คือย้ำสักนิดหนึ่ง นะครับเพราะว่า มีเพียง 5% ของประชากรทั้งหมดเท่านั้น ที่เรียนรู้ได้ดี ผ่านทางนี้ นะครับซึ่งก็ถือว่า ไม่ถือว่าน้อยนะครับน้อยกว่าการเรียนรู้จากการ มองเห็นแล้วก็ การฟังตามลำดับนะครับ บุคคลประเภทนี้เนี่ยต้องการกิจกรรมเช่นการสัมผัสการลูบคลำ การถือการลงมือทำ เพื่อที่จะได้เรียนรู้ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยมักจะไม่สนใจคำอธิบายก่อน นะครับแล้วก็ต้องการที่จะลงมือทำในทันที นะครับแล้วก็ เวลาสนทนาหรือคุยกับเขาเนี่ย ก็จะพูดประมาณนี้นะครับไหนเอามาลองหน่อยสิ หรือเป็นไงบ้างรู้สึกยังไง ลักษณะ นะครับผู้ที่เรียนรู้ ผ่านการเคลื่อนไหว จะเรียนรู้ได้ดีที่สุดเมื่อได้สัมผัสและเคลื่อนไหวร่างกาย โดยมีช่องทางการเรียนรู้2ช่องทางนะครับแบ่งออกเป็น2ช่องทางก็คือ Kinesthetic Movement หรือ Touch นะครับ ก็หมายถึงการเคลื่อนไหวร่างกายการขยับการสัมผัส มักเสียสมาธิหากไม่มีสิ่งกระตุ้นจากภายนอกหรือไม่มีการเคลื่อนไหวหรืออาจมีสมาธิน้อย ขณะฟังเลคเชอร์อาจจะอยากจดโน้ตย่อขณะอ่านหนังสือมักจะเริ่มการมอง ผ่านๆแล้วจึงอ่านรายละเอียด นะครับแล้วก็ จะเข้าใจภาพรวมก่อนเป็นอันดับแรก มักจะใช้ไฮไลท์สีและจดโน้ตโดยการวาดรูปวาดแผนภูมิหรือวาดเล่น โดยสรุปแล้วเนี่ยลักษณะส่วนใหญ่ของคนที่เรียนรู้ได้ดีผ่านการลงมือทำ ก็มีดังต่อไปนี้นะครับ 1. จะตอบสนองอย่างรวดเร็วเช่นถ้ามีคนมาแตะตัวอาจสอบกลับ หรือมีปฏิกิริยาตอบรับอย่างรวดเร็ว 2. เรียนรู้ได้มากจากการลองผิดลองถูก 3. ตอนสื่อสารชอบสัมผัสผู้คน และชอบยืนอยู่ใกล้ๆ 4. ชอบเคลื่อนไหวตลอดเวลา 5. ชอบใช้ภาษากายหรือ body language ในการสื่อสาร มือไม้จะเคลื่อนไหวตอนสื่อสารหรือตอนพูดนะครับ 6. บางครั้ง ใช้นิ้วชี้ ช่วยขณะอ่านหนังสือนะครับ 7. ชอบเล่นกีฬา แล้วก็ 8. ชอบกอดชอบสัมผัส ทีนี้กลยุทธ์ นะครับสำหรับผู้ที่เรียนรู้ ผ่านการเคลื่อนไหวร่างกายทำอย่างไรให้มีประสิทธิภาพ ข้อ1นะครับจดจำคำสำคัญ วาดรูปหรือ ทำแผนผังเพื่อช่วยจำ 2. เดินไปมาพร้อมหนังสือเรียนโน้ตย่อ หรือบัตรคำศัพท์ และ อ่านออกเสียงข้อมูลนั้นไปด้วย นะครับ 3. ในขณะที่คุณทำกิจกรรมบางอย่างเช่นว่ายน้ำเดินหรือวิ่ง ให้คิดทบทวนข้อมูลขณะที่กำลังทำกิจกรรมแบบนั้นไปด้วย 4. จัดระเบียบข้อมูลที่ต้องจำไว้ให้เป็นตาราง แผนผังหรือแผนภูมิ 5. อัดเสียงข้อมูลที่สำคัญที่ต้องจดจำ เพื่อเอาไว้ฟัง ขณะออกกำลังกาย 6. ไฮไลท์ใจความหลักและข้อมูลสำคัญในโน้ตย่อ 7. หยุดพักเป็นระยะบ่อยครั้งขณะเรียน และทำกิจกรรมเบาๆไปด้วย 8. เรียนเป็นกลุ่มๆนะครับเรียนกันเป็นกลุ่ม แล้วก็ 9 เขียนโน้ตย่อและสรุปบทเรียน ลงบนกระดาษแข็งแผ่นใหญ่ แล้วก็ให้ใช้ สีสันหลายๆสีเข้ามาช่วย เป็นยังไงบ้างครับ ในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ผ่านการ ฟังแล้วก็การเรียนรู้ผ่านการลงมือทำที่ WiTMultiscan ครับเรามีนวัตกรรมในการที่จะ ค้นหา ศักยภาพ นะครับ ของลูกๆคุณผู้ฟังว่า พวกเขาสามารถเรียนรู้ได้ดีที่สุด ทางด้านไหนไม่ว่าจะเป็นด้าน การมองเห็น การฟัง และการเคลื่อนไหวร่างกาย บางคนอาจจะมีลักษณะเด่นด้านใดด้านหนึ่ง บางคนสองอย่าง เท่าๆกันหรือใกล้เคียงกัน หรือบางคนนะครับมีเปอร์เซ็นต์การเรียนรู้ได้ดีผ่านทุกๆช่องทางโดยเฉลี่ยเท่ากันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเราสามารถเรียนรู้ นะครับถ้าเราสามารถรู้ว่าลูกของเราเรียนรู้ได้ดี จาก ช่องทางไหน นะครับเราก็สามารถที่จะ จัดหา นะครับสื่อการเรียนนะครับสื่อการสอน หรืออะไรต่างๆที่เขาถนัดได้ ไม่ว่าจะเป็นหาหนังสืออ่านให้ สำหรับคนที่เรียนรู้ได้ดีจากการมองเห็นหรือ ให้ หา audio book ให้ฟังสำหรับคนที่เรียนรู้ได้ดีจากการฟัง นะครับหรือพาเขาไปออกกิจกรรมนำเขาไปเล่นนะครับนำเขาให้ได้ขยับเขยื้อนร่างกาย แล้วเติมความรู้เข้าไปในขณะที่เขาได้ ทำกิจกรรมนั้นๆนะครับซึ่ง โดยความเห็นส่วนตัวของผมแล้วเนี่ย นะครับก็ควรจะสอดแทรก สื่อ นะครับทั้ง3ประเภทในทุกๆการเรียนรู้ นะครับบางคนนะครับถ้าจะเรียนรู้ได้ดีได้เร็วเลยก็คือ อาจจะเข้าสัมมนานะครับสัมมนาเพราะว่าการสัมมนาเนี่ย นะครับจะเป็นลักษณะของเวิร์กช็อปให้คุณได้คิดให้คุณได้อ่านให้คุณได้ฟังและก็ให้คุณได้ลงมือทำนะครับ สำหรับวันนี้ผมวิทย์นะครับ WIT Multiscan นะครับ WIT Podcast ขอขอบคุณคุณผู้ฟังด้วยความจริงใจและพบกันใน EP ต่อไป สวัสดีครับ